วันนี้เราจะมาสร้างกล้ามเนื้อหน้าแขนกันนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นเลยก็คือขวดน้ำนะครับ หรือว่าถังน้ำของเรานั่นเองครับ ท่าแรกที่เราจะเล่นนะครับก็คือท่า bicep curl ครับ ท่านี้นะครับเราจะเล่นทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตครับ วิธีทำนะครับก็คือเอาถังน้ำขึ้นมานะครับหงายมือและพับแขนขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะตามที่ฮัทได้ทำอยู่เลยนะครับ ขึ้นให้สุด ตั้นลงช้าๆ ลงให้สุดแขน งัดขึ้นเกร็งกล้ามเนื้อ biceps ครับ กล้ามเนื้อที่ต้องโฟกัสในท่า bicep curl นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อ biceps นะครับ ท่า reverse bicep curl นะครับ ท่านี้นะครับจะแตกต่างจากท่าแรกตรงที่ท่าแรกจะเป็นการหงายมือ แต่ท่านี้เป็นการคว่ำมือครับ กล้ามเนื้อที่จะโดนนะครับก็คือกล้ามเนื้อ biceps แต่ว่ากล้ามเนื้อที่จะเข้ามาช่วยด้วยก็คือกล้ามเนื้อ forearm ครับ ท่านี้นะครับเราจะเล่นทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตเช่นกันครับ alternate bicep curl นะครับ ท่านี้นะครับเราจะเล่นทั้งหมดนะครับ ซ้ายขวานับหนึ่งนะครับทำทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตครับ กล้ามเนื้อที่ต้องโฟกัสนะครับก็คือกล้ามเนื้อ biceps นะครับ วิธีการทำนะครับคือเราจะยกถังน้ำมาทีละข้างนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเกร็งกล้ามเนื้อแล้วลงช้าๆลงให้สุดแขน จากนั้นเราจะทำอีกข้างหนึ่งนะครับ สลับซ้ายขวานะครับนับหนึ่งครั้งท่า static hold curl นะครับจะคล้ายๆกับท่า alternate bicep curl นะครับ แต่ความแตกต่างก็คือน้ำหนักนะครับ เราต้องค้างไว้ด้านบนนะครับ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อนะครับ เกร็งตัวอย่างมากที่สุดแล้วก็นานที่สุดนั่นเองครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำสลับซ้ายขวานั่นเองครับ ท่านี้นะครับก็ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อ biceps ของเราได้ดีมากๆเลยครับ ท่า close and wide grip bicep curl นะครับ ท่านี้นะครับเราจะทำทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตครับ ท่านี้นะครับเราจะทำมุมแคบกับมุมกว้างนะครับ ซึ่งมุมแคบนะครับก็จะได้ biceps ด้านนอกนะครับ ส่วนมุมกว้างนะครับเราจะได้ biceps ด้านในนั่นเองครับ biceps นะครับก็จะทำงานร่วมกันทั้งสองมัดเลยครับ Slow motion curl นะครับ ท่านี้นะครับเราจะทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตเช่นกันครับ แต่ท่านี้นะครับดูดีๆนะครับจะเหมือนท่า bicep curl เหมือนท่าแรกเลยนะครับ แต่ความแตกต่างนะครับก็คือจังหวะในการเล่นนะครับ โดยเฉพาะจังหวะที่ต้านนั่นเองครับ เราจะต้องโฟกัสกล้ามเนื้อ biceps มากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของกล้ามเนื้อ triceps นะครับ กล้ามเนื้อ triceps ท่าแรกนะครับก็คือ triceps dip นะครับ เราจะทำทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นของท่านี้นะครับก็คือขอบเตียง โซฟา หรือว่าขอบเก้าอี้ก็ได้นะครับ เราจะนำมือนะครับวางไว้ด้านบนโซฟานั่นเองครับ จากนั้นนะครับเอาขาไว้ด้านล่าง และหย่อนก้นลงช้าๆ พับ triceps นะครับให้ขนานกับพื้น หรือว่าลงให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ และดันขึ้นมาให้สุดแขนนะครับ แบบนี้นะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อ triceps ทำงานอย่างเต็มที่นั่นเองครับ Push up for triceps นะครับ เราจะทำทั้งหมด สิบ ห้าถึงยี่สิบ ครั้งเป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับก็จะเหมือนกับท่า tricep dip เลยนะครับ ท่านี้นะครับจะแตกต่างจากท่าวิดพื้นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเราจะนำมือนะครับวางไว้แคบกว่าท่าวิดพื้นเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเวลาที่เราโน้มตัวลงไปเนี่ยเราจะทำการหุบศอก หรือว่าศอกแนบลำตัวนั่นเองครับ จะทำให้กล้ามเนื้อ triceps ทำงานได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ ท่า tricep kickback นะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นของท่านี้นะครับก็คือขวดน้ำนะครับหรือว่าถังน้ำก็ได้นะครับ เราจะทำทั้งหมด สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อข้างนะครับ เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซตนะครับ วิธีการเซตนะครับ เราจะนำมือข้างหนึ่งนะครับยึดไว้ที่เบาะนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับที่ถือขวดน้ำไว้นะครับ เตะไปด้านหลังนั่นเองนะครับ กล้ามเนื้อที่จะทำงานนะครับก็คือกล้ามเนื้อ triceps นะครับ Tricep Overhead Extension นะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นเลยนะครับ ก็คือถังน้ำหรือว่าขวดน้ำก็ได้นะครับ จะทำทั้งหมดนะครับ ข้างละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง เป็นจำนวน สามถึงสี่ เซต ท่านี้นะครับ เราจะชูถังน้ำนะครับ เหนือศีรษะ จากนั้นนะครับ เราค่อยๆ ลดระดับศอกลงมานะครับ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อ triceps นะครับ ยืดออก จากนั้นนะครับ ดันให้สุดแขนนะครับ เพื่อเป็นการทำให้กล้ามเนื้อ triceps หดตัวนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปฟิตเนสหรือว่าไปยิมของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะหาอุปกรณ์รอบๆตัวของเรานะครับ สามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อแขนได้เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครนะครับชอบคลิปของฮัทนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮัททำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ฮัทขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ